สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับวันนี้นะครับเราจะมาตอบคำถามนะครับซึ่งเป็นคำถามที่คลาสสิกนะครับเกิดขึ้นตลอดเกือบห้าสิบปีนะครับที่เรามีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยขึ้นมานะครับเกี่ยวกับธุรกิจหลักทรัพย์เกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงนะครับเกี่ยวกับเรื่องการจัดการและเสถียรภาพภายในทุกๆครั้งนะครับที่มีข่าวอะไรเกิดขึ้นในวงการหลักทรัพย์เนี่ยสิ่งที่นักลงทุนจะกังวลใจมากที่สุดนะครับและเกิดคำถามคาใจมากที่สุดจะมีอยู่สามคำถามคำถามแรก หนึ่ง หุ้นที่ซื้อไปจะหายหรือเปล่านะครับคำถามที่สองเงินที่เอามาเป็นหลักประกันหรือเอามาฝากไว้กับบริษัทจะหายหรือเปล่า และสามนะครับบริษัทจะเจ๊งหรือเปล่านะครับ ขออนุญาตตอบคำถามนะครับสั้นๆคำถามแรกครับข้อที่หนึ่ง หุ้นที่ท่านซื้อไปทุกหุ้นเนี่ยนะครับเวลาซื้อแล้วเนี่ยหุ้นไม่เคยเก็บไว้ที่บริษัทหลักทรัพย์นะครับหุ้นจะเก็บไว้ที่ศูนย์รับฝากหลักทรัพย์นะครับหรือ ที่สองก็คือที่ custodian นะครับหรือที่สามก็คืออยู่ที่ ใบหุ้นก็คืออยู่ที่บ้านของท่านเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเป็นแค่ตัวกลางหลักทรัพย์เป็นแค่ตัวกลางในการรับคำสั่งซื้อขายนะครับหลังจากนั้นปุ๊บเมื่อมีการซื้อขาย หุ้นจะถูกเก็บในระบบ Skipless นะครับอยู่ที่ศูนย์รับฝากหลักทรัพย์ซึ่งอันนี้เนี่ย จะเป็นการเก็บรักษาหุ้นแบบโดยทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้สถาบันการเงินหรือบล.ใดล้มนะครับเราก็จะ ไม่ได้ทำให้หุ้นของท่านหายไปนะครับเว้นแต่ว่าท่านเก็บใบหุ้นไปไว้ที่บ้านเกิดอุทกภัยเกิดวาตภัยหรือเกิดอัคคีภัยแล้วมันหายไปเองซึ่งนั่นจริงๆก็หายทางกายภาพในความเป็นจริงเนี่ยมันก็มีทะเบียนหุ้นอยู่นะครับซึ่งท่านก็สามารถไปเบิกใบหุ้นอันใหม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องหุ้นหายอันเนี้ย สบายใจได้นะครับ มาคำถามที่สอง คำถามที่สองคือว่าแล้วเงินเนี่ยที่เอามาฝากเป็นหลักประกันนะครับหรือเงินที่โอนมาซื้อหุ้นกู้หรือว่าเงินที่โอนมาเพื่อจะลงทุนผลิตภัณฑ์ Structure Note หรือ Private Fund เนี่ยเงินจะหายหรือเปล่าถ้าหากว่าบริษัทหลักทรัพย์ใดๆมีปัญหาหรือมีข่าวลืออะไรเกิดขึ้นคำตอบก็คือว่าโดยพระราชบัญญัติตลาดหลักทรัพย์และกำกับหลักทรัพย์นะครับ แห่งประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ ได้มีการกำหนดไว้ครับว่าให้บริษัทหลักทรัพย์เนี่ยมีการแยกสินทรัพย์ลูกค้านะครับออกจากสินทรัพย์ของบริษัทเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าทุกท่านจะเห็นนะครับว่าเราจะมีบัญชีเพื่อการลงทุนของลูกค้าหรือ Segregated Account ดังนั้นเนี่ยบัญชีนี้ ผู้บริหารบริษัทหลักทรัพย์ไม่สามารถที่จะเข้าไปแตะต้องได้การแตะต้องเนี่ย เคยมีเคสในอดีตซึ่งมันก็มีเคสที่ผ่านมาเมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับนักลงทุนสามารถทราบได้เลยว่าเมื่อไรก็ตามที่ผู้บริหารใดๆก็ตามหรือบริษัทหลักทรัพย์เนี่ยไปแตะต้องสินทรัพย์ลูกค้าเนี่ยจะผิดกฎหมายทันทีนะครับจะผิดพระราชบัญญัติหลักทรัพย์นะครับหนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่สามอะไรเนี่ยซึ่งมีผลเนี่ย อาจจะทำให้ผู้บริหารคนนั้นเนี่ยถูกเด้งกลางอากาศนะครับหรือถูกภาคทัณฑ์นะครับหมดอนาคตในหน้าที่การงานไปเลยในขณะที่ความผิดอันนี้รุนแรงอาจจะถึงขั้นปิดบริษัทหลักทรัพย์ได้ถูกถอนใบอนุญาตจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับตัวอย่างมีให้เห็นแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับส่วนคำถามที่สาม บริษัทหลักทรัพย์เนี่ยจะเจ๊งหรือเปล่านะครับคำว่าจะเจ๊งเนี่ยเกิดจากอะไรครับบริษัทหลักทรัพย์จะเจ๊งเกิดจากสภาพคล่องแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นฝันร้ายที่เกิดขึ้นในใจนักลงทุนตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าบริษัทหลักทรัพย์เจ๊งนะครับนักลงทุนรุ่นเก่าเนี่ยที่ทันวิกฤตเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยจะเห็นว่าเอ้ยบริษัทบริษัทหลักทรัพย์เจ๊ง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 มันเจ๊งได้ครับเพราะสมัยก่อนเนี่ยมันคือบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์หรือบงลมันยังไม่มีการแยกกิจการของหลักทรัพย์และเงินทุนออกจากกันดังนั้นเนี่ยเมื่อบริษัทเงินทุนเจ๊งนะครับมันก็เลยลากธุรกิจหลักทรัพย์เจ๊งไปด้วยแต่ในปัจจุบันเนี่ยหลังจากเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะครับเรามีการแบ่งแยกธุรกิจอย่างชัดเจนก็คือภายใต้ธุรกิจเงินทุนและธุรกิจหลักทรัพย์เราใช้พระราชบัญญัติคนละฉบับนะครับและทางสำนักงานกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เนี่ยได้มีการ track performance นะครับสถานภาพทางการเงินของแต่ละบริษัทหลักทรัพย์เนี่ยทุกวันนะครับผ่านการจัดส่ง เอ็น ซี อาร์ Report เอ็น ซี อาร์ Report เนี่ยคือ แบบแสดงรายงานนะครับว่าบริษัทนั้นเนี่ยมีอัตราส่วนนะครับเงินกองทุนเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับสุทธิเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งตามกฎของทางสำนักกลตเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสาม step นะครับก็คือต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับจะถือว่าเป็นตัว ที ซี เอช warning นะครับต่ำกว่า สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจะถือว่าเป็นกลต warning นะครับแล้วถ้าหากว่าต่ำกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะถือว่า ต้องหยุดปฏิบัติงานหยุดขยายธุรกิจนะครับจนกว่าตัว เอ็น ซี อาร์ เนี่ยจะกลับขึ้นมาอยู่ในระดับที่สูงประมาณ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงจะสามารถกลับมาดำเนินการได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามก็จะถามว่าแล้วบริษัทหลักทรัพย์ Beyond เราเนี่ยมี เอ็น ซี อาร์ มี เอ็น ซี อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตามเกณฑ์ของตลาดหลักทรัพย์ตามเกณฑ์ของกลตนะครับ กำหนดไว้ว่า เอ็น ซี ของธุรกิจหลักทรัพย์และธุรกิจล่วงหน้าเนี่ยใครที่ทำธุรกิจสองอันนี้เหมือนกันเนี่ยทำคู่กันเนี่ย จะมี เอ็น ซี ห้ามต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านนะครับณวันที่เอ่อวันนี้คือวันที่สิบเก้านะครับณวันที่สิบแปดนะครับณวันที่สิบแปดเนี่ยจากรายงาน เอ็น ซี อาร์ Report นะครับบริษัทหลักทรัพย์เราเนี่ยมี เอ็น ซี นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับซึ่ง สูงกว่าที่ทางกลตกำหนดเอาไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ในส่วนของ เอ็น ซี อาร์ นะครับณวันที่สิบแปดนะครับ เอ็น ซี อาร์ ของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสองเปอร์เซ็นต์ นะครับคร่าวๆประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าเกณฑ์ที่ทางกลตกำหนดไว้ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกเหนือจากเกณฑ์ที่ทางกลตกำหนดไว้แล้วเนี่ยนะครับเราเองเนี่ยก็มีการกำหนดเป็นนโยบายภายในนะครับว่าเมื่อใดก็ตามนะครับที่ เอ็น ซี อาร์ ของบริษัท ลงมาต่ำกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่สำหรับบริษัทเราครับเราจะต้องมีการเรียกประชุมผู้บริหารนะครับระดับสูงเพื่อมานั่ง discuss กันว่าทำไม เอ็น ซี อาร์ ของเราเนี่ยถึงปรับตัวลงมาต่ำกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งอันนั้นก็ต่อให้เราจะแตกตื่นขนาดไหนนะครับแต่มันก็ยังสูงกว่าเกณฑ์ที่ทางสำนักงานกลต.กำหนดไว้ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนเองมั่นใจได้ครับว่า บริษัทของ Beyond เนี่ยมีความมั่นคงนะครับทางฐานะทางการเงินนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าท่านไปดูเมื่อประมาณปีที่แล้วเนี่ย เอ็น ซี อาร์ เราเกือบ สี่ถึงห้าพันเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งถ้าท่านไปรู้ข้อมูลเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วเนี่ยเราไม่เห็นตอนนี้อาจจะตกใจว่าบริษัทจะเจ๊งหรือเปล่าจากจาก สี่ถึงห้าพัน ลงมาเหลือประมาณสามร้อยนะครับมันก็ไม่ได้เจ๊งครับเราอยู่สูงกว่าเกณฑ์กลต.เนี่ยจำนวนมหาศาลหลายเท่านะครับก็จะมีคำถามว่าแล้วทำไม เอ็น ซี อาร์ ของบริษัทเรามันถึงสูงนักหนานะครับจริงๆแล้วเนี่ย ต้องเรียนให้ทุกท่านทราบก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยเราคือบริษัทหลักทรัพย์ Beyond นะครับซึ่งเรามีทุนจดทะเบียนเนี่ยที่ชำระแล้วประมาณ สองหมื่นหกพัน ล้านนะครับดังนั้นเนี่ยธุรกิจที่เราภายใต้หลักภายใต้ตัวคำว่าบริษัทหลักทรัพย์ Beyond เนี่ยก็มีการลงทุนในบริษัท ลงทุนหลายๆแห่งนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือตัวไทยสมัยบัสที่ต้องใช้ Capital Intensive เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทเราก็เลยมีเงินค่อนข้างเยอะนะครับแต่เนื่องจากเรายังเป็นบริษัทหลักทรัพย์อยู่นะครับเรายังไม่ได้สามารถที่จะได้รับการอนุมัติให้เป็นบริษัทโฮลดิ้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินทั้งหลายเนี่ยมันก็เลยอยู่ที่บริษัทหลักทรัพย์ Beyond เลยส่งผลให้ เอ็น ซี อาร์ ของเราเนี่ยสูงมากนะครับสูงมากๆจนอาจจะเมื่อท่านไปเปรียบเทียบกับบริษัทหลักทรัพย์อื่นๆเนี่ยท่านก็เลยอาจจะรู้สึกตกใจนะครับว่าทำไมต้องเยอะขนาดนี้นะครับอันนี้เราก็เลย เรียนให้ทุกท่านทราบนะครับแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่ เอ็น ซี อาร์ เราอะลงต่ำกว่าร้อยนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะธุรกิจหลักทรัพย์เวลามันมีการขยายธุรกิจขยายงานมากๆเนี่ย เอ็น ซี อาร์ ก็จะต้องลดต่ำลงนะครับดังนั้นเนี่ยตราบใดก็ตามที่เรายังสูงกว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตราบนั้นทุกท่านยังสบายใจได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่ง ที่ผมจะขอตอบคำถามสามคำถามคลาสสิกที่เกิดขึ้นในใจทุกๆคนและเมื่อไหร่ก็ตามที่มีข่าวอะไรเกิดขึ้นในวงการหลักทรัพย์นะครับขอให้ทุกท่านเนี่ยเปิดฟังคลิปอันดับแรกและอันดับที่สองโทรศัพท์ถามผู้ดูแลบัญชีของท่านว่าณปัจจุบันเนี่ย เอ็น ซี อาร์ ของบริษัทเนี่ยมีอยู่ที่เท่าไหร่มี Net Capital เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่สูงกว่าเจ็ดสิบห้าล้านบาทตามที่เกณฑ์ของกลต.เนี่ยกำหนดไว้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นการตอบคำถามสั้นๆนะครับเพื่อให้นักลงทุนเนี่ยเปิด นะครับเปิด เปิดโลกทัศน์นะครับเกี่ยวกับเรื่อง อะไรก็ตามที่ท่านกังวลใจนะครับเราก็จะหาคำตอบมาให้นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ